สาวก Honda จัดไปครับ ซี วี หนึ่งพัน RS ปี สองพันสิบแปด วิ่ง เจ็ดพันสองร้อย กิโล ถ่ายและ service ของเหลวมาตอนเลขไมล์ หกพัน กิโล พร้อมซิ่ง พร้อมเดินทาง พร้อมออกทริป มาฟังเสียงสี่สูบหวานๆกันก่อนครับ มา เลขไมล์ เจ็ดพันสองร้อยหกสิบแปด กิโลนะครับ มีสปอตไลท์มอเตอร์วูฟหนึ่งคู่นะ นี่ต่อแยกเรียบร้อยเลย สีดำหล่อๆนะครับ นี่คอท่อใหม่ๆ ใสๆนะครับ สปอตไลท์มอเตอร์วูฟหนึ่งคู่นะครับ มี crash bar มาให้เรียบร้อยแล้ว ใหม่ๆกันไปนะครับ โช้คหลังเนียนๆ โชว่า sub tank นะครับปั๊มเบรกติดชิน ครบๆ ยางหน้าหลังรถโซ่ทรีนะครับ ดอกเต็มๆเหลือๆ สวยๆกันไปนะครับ มาฟังกันว่าเราเปิดกันเท่าไหร่ ขาตั้งคุ้งขาตั้งคู่ เหมาะมาก ล้างลงล้างรถสะดวกสบายนะครับ การเบรกการคลัตช์ปรับระดับได้ด้วยนะครับ มาคันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครถูกใจผมแนะนำให้โทรเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีครับ